สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาสปอยมังงะฟรีเรนตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบแปด อย่างที่รู้กันไปแล้วนะคะว่าเป็นการขึ้น part ใหม่ของนครทองคำ ถึง อี พี นี้จะเป็นตอนที่ค่อนข้างชิล แต่ก็ปูทางไปถึงเดนเคนที่กำลังมุ่งหน้าไปทำภารกิจบางอย่าง ส่วนพวกฟรีเรนที่ได้เข้าไปพักในเมืองท่าขนาดใหญ่ จนได้รู้ถึงการมีอยู่ของนครทองคำเข้าให้แล้ว แถมฟรีเรนยังได้หนังสือเวทเล่มใหม่มาอีกด้วยนะ มันจะเป็นเวทมนต์แบบไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ส่วนใครที่เงินเหลือๆจะมาสมัครสมาชิกเป็นครอบครัวมิมิกันก็ได้นะ สามสิบ ปีหลังจากผู้กล้าฮิมเมลได้จากไป ทั้งฟรีเรน เฟรุน และสตาร์ก็ได้เดินทางมาถึงภูมิภาคดราเชน ที่นี่มีหมู่บ้านที่ได้ถูกพังทลายลง ท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านเรือน พวกฟรีเรนก็ได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับชาวบ้านคนหนึ่ง หมู่บ้านของเราถูกมังกรเข้าโจมตี และไม่ใช่มังกรแค่ตัวเดียว แต่พวกมันมีกันเป็นฝูงเลยล่ะครับด้านสตาร์กับเฟรุนที่ได้รู้แบบนั้นพวกเขาก็กลัวกันสุดๆ ปกติแค่เจอมังกรตัวเดียวก็น่ากลัวอยู่แล้วนะฟรีเรน นี่เล่นมากันหมดทั้งฝูงก็ไม่อยากคิดเลยว่ามันจะอันตรายขนาดไหน แต่ทว่าอะไรแบบนี้กลับเป็นเรื่องปกติในเขตที่ราบสูงทางตอนเหนือ พอสมัยที่ฟรีเรนเดินทางกับคณะภูกา ก็ต้องวิ่งหนีมังกรเป็นขโยงกันจนชินเลยล่ะซึ่งการที่หมู่บ้านนี้ถูกมังกรทั้งฝูงเข้ามาทำลายได้ ก็แสดงว่าพวกมันตั้งถิ่นฐานอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ชาวบ้านเขาก็ได้ขอร้องฟรีเรน ผมอยากรบกวนให้คุณช่วยไปกำจัดมันให้ทีครับ แต่ทว่าฟรีเรนก็ไม่ได้ตอบตกลง เพราะเธอสังเกตว่าหมู่บ้านนี้มันพังยับจนไม่เหลือสภาพเดิมแล้ว ฉันว่าถ้าอพยพกันออกไปน่าจะง่ายกว่านะ แต่ทางด้านชาวบ้านก็ได้ปฏิเสธ คงจะไม่ได้ครับ เพราะที่แห่งนี้เป็นบ้านเกิดของพวกเราและในระหว่างที่ฟรีเรนกำลังตัดสินใจ ทั้งเฟรุนกับสตาร์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าควรจะช่วยชาวบ้านที่น่าสงสารคนนี้ แต่ทว่ายายของเราก็ยังเล่นตัวอยู่ดี เธอได้หันมาบอกกับชาวบ้าน งั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีของอะไรมาตอบแทนละนะชาวบ้านที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับว่านอกจากหมู่บ้านของเขาจะอยู่ในสภาพยับเยินแล้ว ก็ยังเป็นหมู่บ้านที่ยากจนด้วยอีกต่างหาก เขาเลยไม่รู้จะหาอะไรมาตอบแทนให้ และพอฟรีเรนได้ลองถามถึงหนังสือเวทมนต์เขาก็บอกว่ามีแต่หนังสือเวทมนต์ที่ไร้ประโยชน์ อย่างเช่นเวทที่ทำให้พูดเร็วๆแล้วลิ้นไม่พันกันนะครับซึ่งด้านเฟรุนก็เห็นด้วยว่าฟังดูเป็นเวทที่ไร้ประโยชน์จริงๆด้วยค่ะ แต่ก็แน่นอนละว่ามีหรือที่ฟรีเรนจะพลาด เธอได้เข้าไป shake hand รับข้อเสนอนี้ในแทบจะทันที โดยที่สตาร์ก็แอบเป็นห่วงฟรีเรนที่ชักจะคลั่งการรวบรวมเวทมนต์จนอาการหนักขึ้นทุกทีแล้วหลังจากนั้นฟรีเรนก็ได้ถามชาวบ้านถึงตำแหน่งของรังมังกร แต่ชาวบ้านเขาก็รู้แค่ว่ามันมาจากป่าที่อยู่ใกล้ๆนี้ นั่นก็ทำให้ฟรีเรนมีแผนว่าพวกเธอควรจะสำรวจร่องรอยของพลังเวทที่หมู่บ้านกันก่อน เพื่อที่จะทำให้ตามรอยมันได้ง่ายขึ้น ว่าแล้วเฟรุนก็ได้เข้ามาช่วยเธออีกแรง พอเสร็จเรียบร้อยไม่นาน พวกเขาก็ได้เดินทางเข้าไปในป่า ฟรีเรนที่ได้ใช้เวทตามรอยมาตลอดทาง ก็ได้รู้ว่าพวกมังกรมันอยู่ลึกลงไปข้างหน้านี้แล้ว ด้านสตาร์คที่ได้เห็นว่าฟรีเรนตามรอยได้ไวขนาดนี้ก็ชมว่าเวทมนต์เนี่ยเป็นอะไรที่น่าทึ่งจังนะ ยิ่งในช่วงเวลาแบบนี้ฉันว่ามีประโยชน์สุดๆไปเลยล่ะฟรีเรนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มหน้าบาน และบอกให้สตาร์คจะชมอีกเยอะๆก็ได้นะแต่เฟรุนก็ได้ห้ามสตาร์คเอาไว้ก่อน ท่านสตาร์คคะ ถ้าเกิดชมออกมาง่ายๆแบบนี้ ท่านฟรีเรนจะเคยตัวและเสียนิสัยเอาได้นะคะ ซึ่งคำพูดนั้นสตาร์คเขาก็เห็นด้วยขึ้นมา โดยที่ฟรีเรนเองก็ทำหน้าจ่อยไปเลยล่ะนะ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เดินลึกเข้าไปในป่า ไหนจะต้องข้ามสะพานที่ทำจากขอนไม้ ไหนจะเจอหน้าผาที่สตาร์คก็ต้องให้เฟรุนใช้เวทลอยตัวหิ้วเขาไปด้วย แต่ถึงจะลำบากพวกเขาก็เดินกันอย่างไม่หยุดพัก ไม่นานก็ได้เจอกับรังมังกรเข้าแล้ว ระหว่างที่พวกเขากำลังซุ่มดูพวกมัน สตาร์คก็ได้บอกว่ามันมีจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ฟรีเรนก็ได้บอกว่าถึงมันจะมีจำนวนเยอะก็จริง แต่ฉันว่านะ มันก็เป็นแค่มังกรตัวเล็กจิ้วเดียว เรื่องความแข็งแกร่งมันเทียบไม่ติดกับมังกรคันช่องแดงหรอกนะว่าไหม ไม่รอช้าฟรีเรนก็ใช้เวทลอยตัวพร้อมตั้งท่าเตรียมต่อสู้ ฉันหวังพึ่งแนวหน้าอย่างนายแล้วนะสตาร์ค นายเคยจัดการกับมังกรคันช่องแดงมาแล้วด้วยนี่ เรื่องแค่นี้คงจิบจิบใช่ไหมล่ะ ด้านสตาร์คที่ถูกฝากฝังกันขนาดนี้ ถึงเขาจะกลัวจนเหงื่อตก แต่ก็ต้องเข้าประจันหน้ากับมังกร ครั้งนี้พวกเธอก็อย่าลืมยิงเข้ามาด้วยล่ะ จากนั้นสตาร์คก็ได้กระโดดขึ้นไปเหวี่ยงขวานเข้าปะทะกับมังกร โดยที่มีฟรีเรนและเฟรุนคอยยิงสนับสนุน ก่อนที่สตาร์คจะใช้ท่าไม้ตายบินแลนเฮลลี่สแลชฟาดฟันเป็นแนวตรงทำลายไปกว่าครึ่งป่า จนก่อนที่มังกรทุกตัวค่อยๆสลายหายไป การต่อสู้นี้โดยความที่สตาร์คเขาเป็นแนวหน้าที่ต้องเข้าปะทะกับมังกรโดยตรง ก็ทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บอยู่เหมือนกันจากนั้นทั้งสามคนก็ได้กลับมาถึงหมู่บ้าน สตาร์คเขาก็กำลังนั่งจิตตกจากการที่เขาต้องเข้าปะทะกับมังกร นี่มันเป็นการต่อสู้ที่บ้าที่สุดของฉันเลยนะรู้ไหม ฟรีเรนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกสตาร์คไปว่าอย่างน้อยเขาก็โชคดีนะ ที่หมู่บ้านนี้ยังมีโบสถ์ให้เข้าไปรักษา ทางด้านเฟรุนก็ได้พูดถึงการต่อสู้เมื่อกี้ อยู่ดีๆท่านสตาร์คก็เกือบจะโดนมังกรกลืนเข้าไปทั้งตัวอยู่แล้วค่ะ ที่รอดมาได้แบบครบสามสิบสองก็ปาฏิหาริย์เลยนะคะ แต่ทว่าฟรีเรนก็ดูจะไม่แปลกใจและได้บอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับนักรบอยู่แล้วนี่นะ ไอเซนที่เคยโดนแบบนั้นก็รอดมาได้แบบไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน ชาวบ้านก็ได้เอาหนังสือเวทมนต์มาให้ฟรีเรนตามที่สัญญาไว้ แน่นอนละว่าเสร็จธุระแล้ว ทั้งสามคนก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้าน ฟรีเรนที่กำลังเดินไปอ่านหนังสือไป ก็ได้ถูกเฟรุนถามถึงเหตุผลที่ไม่ว่าฟรีเรนจะช่วยใครก็แล้วแต่ เธอก็จะเอาของตอบแทนตลอดทางด้านฟรีเรนก็ได้ตอบไปตรงๆว่า เพราะถ้าเป็นฮิมเมลก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะสิ ก็ทำเอาทั้งสตาร์กับเฟรุนแปลกใจไปตามๆกัน คนอย่างผู้กล้าฮิมเมลน่าจะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังของตอบแทนมากกว่านะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ฟรีเรนได้เล่าย้อนไปถึงอดีต เธอนั้นเคยถามฮิมเมลถึงเรื่องที่เขา มักจะเอาของตอบแทนเวลาช่วยเหลือคนอื่นตลอด ด้านฮิมเมลก็ได้ตอบพร้อมรอยยิ้มว่า ถ้าเราเอาของตอบแทนจากพวกเขา ก็จะทำให้เขาไม่ติดหนี้บุญคุณเรานะครับ เพราะยังไงพวกเราก็เป็นคณะผู้กล้านี่นะ เป้าหมายของเราก็คือการช่วยเหลือคนอื่น ถ้าเขาต้องมาติดหนี้บุญคุณเรา ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ช่วยเหลือพวกเขาจริงๆไงล่ะ และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ฟรีเรนก็ได้บอกกับทุกคนว่าพอฮิมเมลเคยบอกไว้แบบนั้นแหละ เธอก็เลยตกลงเอาแม้กระทั่งเวทมนต์ที่ไร้สาระแบบนี้ ก่อนที่จะพูดอย่างตื่นเต้นว่า ฉันว่าฉันควรจะลองทดสอบเวทนี้ดูสักหน่อยว่าจะพูดโดยที่ลิ้นไม่พันได้จริงไหมนะ ด้านเฟรุนที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วท่านฟรีเรนก็แค่อยากจะได้หนังสือเวทมนต์นี่คะ และอีกทางด้านหนึ่งในเขตที่ราบสูงทางตอนเหนือ เรลเนนก็ได้แนะนำเอเดลให้เดนเคนรู้จัก เธอนั้นเป็นจอมเวทชั้นสองที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ทางจิตใจ ซึ่งเราก็ได้เห็นเธอไปแล้วในการสอบเลื่อนขั้นเป็นจอมเวทชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าใครจำเธอไม่ได้เนี่ย เธอก็คือคู่ต่อสู้คนแรกของร่างคนของเซนเซ แล้วก็ตกรอบไปในการสอบรอบที่สอง ซึ่งสาเหตุที่เรลเนนพาเธอมา ก็เพราะเธอนั้นได้มาช่วยสำรวจในพื้นที่แถวนี้ นั่นทำให้เธอมีข้อมูลสำคัญมาส่งให้กับเดนเคน ส่งมือมาเลยค่ะเดนเคน ฉันจะถ่ายโอนความทรงจำให้ใช้เวลาไม่นานเดนเคนก็ได้รับความทรงจำของเธอ ส่วนทางด้านเรลเนนก็ได้เตือนเดนเคนว่าหน้าที่ของเดนเคนมีแค่ดูแลรักษาบาเรียที่ผนึกอยู่รอบนครทองคำ เพราะงั้นช่วยอย่าทำอะไรที่เกินจำเป็นด้วย หลังจากนั้นทั้งเรลเนนกับเอเดลก็เตรียมเดินจากไป เอเดลเธอก็ได้หันมาบอกกับเดนเคนว่าให้ลืมเรื่องที่จะไปเยี่ยมหลุมศพของภรรยาดีกว่านะ ส่วนเดนเคนเขาก็แค่ตอบตกลงและหลังจากที่ทั้งคู่เดินจากเดนเคนไป เอเดลก็ได้คุยกับเรลเนนว่า ฉันคิดว่าเดนเคนน่ะกำลังรนหาที่ตายแน่ๆ ส่วนเรลเนนก็ตอบว่าข้าเองก็แอบอิจฉาความกล้าของเดนเคนที่จะขัดคำสั่งท่านเซเลียอยู่หรอกนะ ศัตรูที่เดนเคนตั้งใจจะเผชิญหน้าเป็นถึงเจ็ดปราชญ์แห่งการล่มสลายที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือแมชแห่งนครทองคำ เดนเคนน่ะจะเข้าต่อกรกับแมชเพื่อช่วยบ้านเกิดที่ได้ถูกเปลี่ยนเป็นทองคำไปจนหมด เขาเหมือนกับเป็นผู้กล้าในหนังสือนิทานยังไงอย่างนั้นเลยล่ะตัดกลับมาทางด้านพวกฟรีเรน พวกเธอได้เดินทางต่อไปที่เมืองท่าของทะเลสาบคอริดอร์ แต่ทว่าเพราะดันมีพายุฝนที่รุนแรงออกมากๆ ก็ทำให้พวกเขานั่งเรือข้ามไปอีกฟากกันไม่ได้ ก็เลยต้องพักอยู่ที่เมืองนี้มาเป็นอาทิตย์แล้ว และโชคร้ายที่ไม่มีวี่แววว่าพายุฝนมันจะหยุดลงเลยด้วย นี่คุณลุงแล้ววันนี้จะพาเราข้ามฟากไปได้ไหมล่ะ สภาพอากาศแบบนี้น่ะเหรอ เรือของฉันไม่ใช่โลงศพนะก็แน่นอนว่าพายุฝนลมแรงแบบนี้ไม่มีใครอยากจมอยู่กลางทะเล พวกเขาทั้งสามคนเลยต้องจำใจกลับที่พัก ซึ่งในระหว่างทางสตาร์ก็แปลกใจว่าพื้นที่แถวทะเลสาบเนี่ยก็มีพายุได้เหมือนกันสินะ แถมพอมองออกไปก็ไม่เห็นชายฝั่งตรงข้ามเลยด้วย ด้านฟรีเรนก็อธิบายว่ามันเป็นเพราะทะเลสาบนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบประเทศทางตอนเหนือ โดยความที่มีภูเขาล้อมรอบเลยทำให้กระแสลมที่นี่ค่อนข้างปั่นป่วน โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ย่ำแย่สุดๆ ถึงขนาดว่าเรือใหญ่ๆก็ถูกพายุจมเอาได้เป็นเรื่องปกติเลยล่ะ ส่วนด้านเฟรุนก็ได้ลองคิดถึงวิธีอื่น ถ้าใช้เวทลอยตัวข้ามไปจะได้ไหมคะ แต่ฟรีเรนก็บอกว่าฝั่งตรงข้ามน่ะอยู่ไกลมาก ระยะทางขนาดนั้นแค่ในสภาพอากาศปกติก็ยังยากเลยล่ะ ที่จริงถ้าเป็นฉันเองก็คงทำได้ แต่ถ้าเป็นเฟรุนจะพลังเวทหมดเอาซะก่อน แบบนั้นเองสินะคะ แล้วถ้าเราใช้เส้นทางอ้อมไปจะได้ไหมคะ แต่ฟรีเรนก็ปฏิเสธเหมือนเดิม ภูเขาที่อยู่รอบๆไม่มีแม้แต่ถนนดีๆด้วยซ้ำ การเดินฝ่าพายุไปเท่ากับเอาชีวิตไปเสี่ยงซะเปล่าๆ สู้รออยู่ที่นี่สักเดือนสองเดือนยังไงก็ปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ และอีกอย่างเมืองนี้เป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็ perfect เลยล่ะสำหรับการฆ่าเวลาน่ะ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ออกไปกินอาหารกันในเมือง พอกลับมาที่ห้องพักสตาร์เขาก็วิดพื้นวอร์มร่างกาย ส่วนเฟรุนก็นั่งอ่านหนังสือไปด้วย ในวันถัดๆมาก็มีออกไปซื้อของกันบ้าง โดยที่ฝนก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับฟรีเรน เธอได้ออกไปซนที่ร้านเวทมนต์ต่างๆ และพอกลับมาพักผ่อนที่ห้อง เธอก็นอนดิ้นกายไปที่เตียงของเฟรุนเหมือนเดิม ในขณะที่สตาร์กเองก็ฝึกฝนดาบในยามเช้าของทุกวัน ถึงแม้เขาจะใช้ขวานก็เถอะนะและในที่สุดพายุฝนของที่นี่ก็ได้ผ่านพ้นไป ตอนนี้ท้องฟ้าได้สดใสเป็นปกติ พวกฟรีเรนก็กลับมาที่ท่าเรือกันอีกครั้ง และครั้งนี้คุณลุงคนขับเรือก็พร้อมจะพาข้ามฟากแล้ว ถึงจะไม่มีพายุแล้วก็จริง แต่ก็ต้องจ่ายค่าโดยสารมาอยู่ดีนะ เพราะเส้นทางเดินเรือที่นี่ก็ไม่ใช่เส้นทางที่ปลอดภัยสักทีเดียวหรอกด้านฟรีเรนที่ได้รู้แบบนั้นก็เอาถุงใส่เงินออกมา แต่ก็ปรากฏว่ามีเงินเหลืออยู่แค่ไม่กี่เหรียญเท่านั้น เฟรุนที่เห็นแบบนั้นก็ดุฟรีเรนเข้าแล้ว เป็นเพราะท่านฟรีเรนเอาเงินไปซื้อหนังสือเวทมนต์จนหมดนั่นแหละค่ะ ก็ฉันอยู่ว่างๆมาตั้งหลายเดือน ฉันก็เลยเบื่อนี่นา ระหว่างที่ฟรีเรนกำลังจ่อยๆ คุณลุงก็เสนอให้พวกเขาช่วยอะไรอย่างหนึ่งแทนการจ่ายเงินแล้วกัน ฉันได้ยินข่าวลือมาว่ามีสมุดบันทึกของผู้กล้าฮิมเมลอยู่ที่เกาะข้างหน้านี้ แต่พอมี barrier เวทป้องกันเอาไว้ก็เลยทำให้ฉันเข้าไปไม่ได้ ตั้งแต่เด็กๆแล้วที่ฉันน่ะชื่นชมผู้กล้าฮิมเมลมาก ในรุ่นปู่ของฉันเขาก็เคยมาช่วยจัดการ monster ที่หมู่บ้านนี้ด้วย พวกเธอสามคนช่วยไปหาสมุดบันทึกนั่นมาให้หน่อยจะได้ไหมล่ะฟรีเรนที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ลองคิดๆดูแล้ว เธอเองก็คุ้นๆว่าฮิมเมลเคยบ่นว่าเขาทำสมุดบันทึกหายไป ทั้งที่ยังเขียนไม่จบเลยด้วย จำได้ว่าตอนนั้นฮิมเมลเองก็นั่งซึมไปเลยล่ะนะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะลืมไว้ในที่แบบนั้น ถ้างั้นฉันจะไปหามาให้เองนะคุณลุง ซึ่งในระหว่างที่คุณลุงเขาพายเรือพาข้ามไปที่เกาะ สตาร์ก็ได้สังเกตเห็นกลุ่มเรือขนาดใหญ่แล่นผ่านไป อย่างกับว่าพวกเขาอยู่บนทะเลจริงๆเลยล่ะ ทั้งที่ความจริงมันเป็นแค่ทะเลสาบแท้ๆ คุณลุงก็ได้อธิบายว่าช่วงนี้น่ะมีการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวที่คึกคักเป็นพิเศษ เพราะในทางตอนเหนือเขาว่ากันว่ามีนครทองคำอยู่ พวกคนที่ได้รู้ข่าวนี้ก็เลยเดินทางข้ามทะเลสาบนี้ไปทางตอนเหนือกันเป็นว่าเล่นเลยล่ะด้านสตาร์คที่ได้รู้แบบนั้นก็สงสัยว่าข่าวลือนี้มันใช่เรื่องจริงแน่หรือเปล่า แต่ทว่าคุณลุงเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขานั้นไม่เคยเจอใครที่ได้ไปที่นั่นจริงๆเลยสักคน มันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือปลอมๆก็ได้ ซึ่งด้านฟรีเรนที่ฟังอยู่เงียบๆก็ทำหน้าเหมือนจะรู้อะไรล่ะนะแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาและในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงเกาะกันแล้วฟรีเรนเธอก็ได้เข้าไปคลาย barrier ซึ่งมันก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรเพราะเหมือนว่ามันจะอยู่มานานหลายสิบปีจนเริ่มเสื่อมพลังลงไปพอทุกคนได้เข้าไปสำรวจที่ห้องหนังสือก็ได้พบกับรูปปั้นของผู้กล้าฮิมเมลพร้อมกับสมุดบันทึกที่วางอยู่ไกลๆฟรีเรนที่ได้เปิดอ่านดูก็ยิ้มออกมาไม่ผิดแน่ๆนี่เป็นลายมือของฮิมเมลเขาจริงๆพอรู้แบบนั้นทางด้านเฟรุนเขาก็เริ่มรู้สึกอยากรู้ขึ้นมาแล้วล่ะว่าข้างในมันเขียนอะไรไว้บ้างซึ่งสิ่งที่เขียนอยู่ข้างในก็ทำให้ฟรีเรนเธอได้นึกถึงเรื่องในสมัยที่ตัวเธอเองยังเดินทางอยู่กับคณะภูกาว่ามันเป็นความทรงจำที่ล้ำค่าแค่ไหนถึงเรื่องทั้งหมดจะเป็นเรื่องทั่วๆไปทุกวันก็เป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่งสำหรับเธอแต่กลับเป็นความทรงจำที่เธอนั้นจะไม่มีวันลืมอืมในนี้มันก็แค่บันทึกเรื่องการเดินทางของฮิมเมลนั่นแหละนะเป็นแค่ชีวิตประจำวันทั่วๆไปของเขาเท่านั้นเองจากนั้นฟรีเรนก็ได้ยื่นสมุดบันทึกนั้นให้คุณลุงรับไปสิแบบนี้ก็จ่ายแทนค่าเดินทางได้แล้วสินะแต่คุณลุงก็ไม่ได้เอาสมุดนั้นไปเขาได้ครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะบอกว่าฉันเคยได้ยินมาว่ามีจอมเวทเอลฟ์ในคณะภูกาฉันไม่คิดเลยนะว่านั่นจะเป็นเธอฟรีเรนที่ได้รู้แบบนั้นก็แปลกใจว่าทำไมเขาถึงรู้ได้ว่าเอลฟ์คนนั้นเป็นตัวเธอคุณลุงก็ได้ตอบกลับไปว่าตอนที่เธอยื่นสมุดนั่นมาให้ฉันจู่ๆเธอน่ะทำหน้าเศร้าขึ้นมามันคงจะเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับเธอสินะเพราะงั้นเธอเก็บมันไว้จะดีกว่าด้านฟรีเรนที่ได้ยินแบบนั้นก็แอบหันไปถามเฟรุนว่าเธอทำหน้าเศร้าจริงๆหรอและเฟรุนก็ตอบว่าใช่ค่ะในตอนนี้คุณลุงก็ได้หันหลังเดินออกจากห้องไปพร้อมกับบอกว่ายังไงซะที่นี่ก็มีหนังสือเล่มอื่นอีกเยอะแยะละนะพวกมันก็จ่ายแทนค่าเดินทางได้สบายๆอยู่แล้วและที่สำคัญกว่านั้นพวกเราต้องรีบข้ามฟากไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะและภาพก็ตัดมาในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งเรือข้ามฟากกันอยู่จู่ๆก็มีคราเคนโผล่มาโจมตีแถมยังใช้หนวดจับฟรีเรนเอาไว้ไม่ปล่อยซึ่งสถานการณ์ก็คับขันกันสุดๆในตอนนี้เธอก็ได้บอกให้สตาร์ครีบจัดการมันไม่งั้นเรือของพวกเราได้ถูกลากลงไปใต้ทะเลสาบแน่ๆแต่ทว่าด้านสตาร์คเองก็กลัวจนร้องไห้เขาเองก็ไม่คาดคิดละว่าที่นี่จะมีสัตว์ประหลาดใต้ทะเลอย่างคราเคนอยู่ด้วยและนี่ก็เป็นอันจบมังงะฟรีเรนตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปด